สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของเอมมี่อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าที่เคยที่เคยที่เคยค่ะ วันนี้จะบอกว่าไม่ได้มาคนเดียวอ่าวันนี้มากับคนที่ทุกคนน่าจะแบบอยากรู้แน่นอนว่าจะเป็นใคร คณะอะไรที่คนเปรียบเทียบกับ BEC มาตลอด นั่นก็คือคณะ BAS นั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหก็คือเป็นการเปิดตัวที่แบบ
เออ ยิ่งใหญ่วะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ยิ่งใหญ่มันที่คิดอยู่นะเมื่อกี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
ใช่
เออ
พี่ชื่อพี่เอมนะคะ เรียนอยู่ BAS ปีสามนั่นเองโอ้
เย้ แล้วถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็เอมมี่เนี่ยอยู่ BEC ปีสามนั่นเองเนาะ วันนี้จะมาไขข้อกระจ่างทุกคน
อ่ะใช่
ไขข้อกระจ่าง เออ กระจ่างความคิดของทุกคนเลยว่า เฮ้ย BEC กับ BAS นี่มันต่างกันยังไง อันนี้เอามาแบบเผาขนเลยนะ
ใช่
เออ มาบอกหมดเปลือกเลยว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ คนชอบคิดว่าแบบเฮ้ยเรียนเรียนแบบเกี่ยวกับธุรกิจอ่ะมันมันมันยากหรือเปล่าเรียน BEC เนี่ยเรียนแบบธุรกิจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วภาษาอังกฤษ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะความจริงนะคะก็คือไม่ได้เรียนแบบธุรกิจจ๋าขนาดนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียนภาษาอังกฤษประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคณะที่เป็นการสื่อสารในเชิงธุรกิจ ไม่ได้เป็นการเรียนธุรกิจในเชิงภาษาอังกฤษนะคะมันเป็นการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจเพราะฉะนั้นเราจะแนวโน้มไปในทางภาษาอังกฤษและการสื่อสารมากกว่า
เราอะยื่น BEC ไปเหมือนกัน
เอาเหรอ
ใช่ แล้วเราก็แบบ เอาจริงเราก็ไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยมันแบบบริหารหรือว่าธุรกิจอะไรเงี้ยเยอะกว่าหรือว่าแบบภาษาเยอะกว่ากันแน่เหมือนกัน
เออ เออ เออก็เลยก็เลยลืมที่จะยื่นหรือว่ายังไง
จริง ใช่ไม่คือเรายื่นไปแล้วเหมือนกันใช่แต่เหมือนแบบว่ามันมีเหตุการณ์ทำให้เราติด
อายื่นไปแล้วอ๋อ
BAS ก่อน
อ๋อไม่เหตุการณ์ก็เลยแบบไม่ไว้ใจตัวเองเลยรับก่อน
นั่นเองก็เลย ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันเข้าใจถูกหรือเปล่าก็เลยแบบอ่ะ
เออ งั้น
ย้ายละกันอะไรแบบนี้ใช่
งานแบสก่อนละกันกลัวเจอธุรกิจอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
<laughs> BAS เนี่ยมันคือแบบว่าภาษาไทยก็คือเอ่ออังกฤษและอเมริกันศึกษาซึ่งคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราเรียนแค่สองประเทศนี้หรือเปล่าอย่างเช่นแบบเฮ้ยเรียนแค่อังกฤษกับอเมริกาเลยประเทศอื่นเราจะไม่แตะเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเอกของเราเนี่ยก็คือมีการเรียนแบบว่าอายกตัวอย่างนะวิชาอย่างแบบว่า
เออ เออ เออ
Southeast Asia อะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นเหมือนแบบอิทธิพลของสองประเทศอังกฤษและอเมริกาที่แบบไปยุ่งกับประเทศนี้อะไรแบบเนี้ยก็คือเราจะเรียนเข้าไปลึกถึงแบบประเทศอื่นๆด้วยหรือว่าแบบฝั่งยุโรปอะไรแบบเนี้ยเราก็มีเรียนนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ จะบอกว่าจริงๆอ่ะมี่ก็เคยเกือบยื่น
อืม
BAS เหมือนกันแต่ติด BEC ก่อนนี่ก็เกือบ
อ่ะ ใช่อันเนี้ยก็คือยื่น BEC เหมือนกันแต่ว่าก็ติด BAS ก่อนเหมือนกัน
เออ ก็ติด BAS ก่อนก็เลยไม่ได้เจอกันเออในที่สุดก็ได้เจอกันในงานแบบ
สลับกัน
Ignite by On Demand นั่นเองโอเค
ใช่
BEC เนี่ยก็จะมีประมาณ สอง รอบค่ะ รอบแรกเรียกว่า Inter Portfolio ทู หรือว่า Inter Portfolio สอง นะคะ เป็นการเหมือนเรายื่นพอร์ตไปปุ๊บ ยื่นคะแนนยื่นพอร์ตเสร็จปุ๊บเขาก็จะประกาศว่าใครมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์แล้วค่อยสัมภาษณ์ แล้วก็มีรอบ สอง ก็คือ Inter Admission
แอบมองสคริปต์
อันหนึ่ง
สคริปต์อยู่ข้างล่างนะคะทุกคนไม่ต้องแบบสงสัยว่าทำไมถึงมอง
Inter Admission หนึ่ง นั่นเองเนาะก็คือเป็นรอบที่เป็นข้อเขียนบวกกับสัมภาษณ์ก็คือ เขียนเลยแล้วก็สัมภาษณ์ต่อเลยไม่มีการแบบว่าเขียนปุ๊บรอรอผลสอบว่าใครจะมีสิทธิ์สอบสอบสัมภาษณ์อันนี้ไม่มี ก็คือเป็นการรอบเขียนแล้วก็สัมภาษณ์ต่อได้เลย แล้วรอประกาศชื่อเป็นแบบ finalist ทีเดียว อันนี้ก็คือเป็นของเบคนะคะ
มีสองรอบก็คือ Inter Portfolio สองเนาะเหมือนกัน แล้วก็อะไรนะ
อืม
Inter Admission หนึ่ง
เออ
นั่นเองซึ่งอย่างอันแรกเนี่ยเราก็จะเป็นการยื่นคะแนนก่อนเนาะไอ้รอบ port ยื่นคะแนนยื่น
อืม
port แล้วก็ถ้าผ่าน port เนี่ยเขาก็จะเอาเราไปสัมภาษณ์ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์ล้วนตัดสินกันตรงที่สัมภาษณ์เลย
อืม
แล้วก็จะประกาศว่าแบบใครได้ไม่ได้
อืม
ส่วนอีกอันนึงเป็น
อืม
Inter Admission เนาะ Inter Admission หนึ่ง
อืม
ก็คือจะเป็นการยื่นคะแนน ยื่น port ต่างๆ แบบอาจจะมี
อืม
port ก็ได้ถ้าเราอยากอยากแบบอยากส่งใช่ได้เหมือนกัน
อ๋อถ้าอยากจะแบบส่ง อ่าอืม
แล้วก็เขาก็จะแบบดูคะแนนอ่ะผ่านเกณฑ์ปุ๊บ เราก็จะแบบต้องสอบข้อเขียนอันเนี้ยก็จะโหดนิดนึงเพราะว่าข้อเขียนของเราเนี่ยจะเป็น essay ล้วนเลยก็คือเหมือนแบบว่าให้คำถามมาแล้วก็น้องอาจจะต้องเขียนแบบครึ่งถึงหนึ่งหน้ากระดาษอะไรแบบนี้
อืม ถ้าให้สรุปโดยรวมเนอะก็คือเหมือนเอ่อรอบแรกเนี่ย Inter Portfolio ทู เนี่ยก็คือเหมือนกันเลย ก็คือยื่น port ก่อนรอประกาศผลแล้วก็สัมภาษณ์
อืม ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นไอตัวนั้น Inter Admission หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการเอ่อสอบของเบคเนี่ยจะเป็นสอบเขียนบวกสัมภาษณ์ไปเลย
หนึ่ง อืม
แต่ถ้าเป็นของ BAS เนี่ยก็คือเป็นอะไรนะ
สอบเขียน
สอบเขียน
ผ่านปุ๊บค่อยสัมภาษณ์ต่อ
เออรอผลแล้วค่อยสัมภาษณ์อ่าก็คือต่างกันแค่รอบสองแต่คราวเนี้ยจริงๆกับปีเนี้ยมันมันมีของเบคเนี่ยมันดันมีรอบสามด้วย
ใช่ อืม
ก็คือเหมือนเป็นตัว
อืม
Inter Admission หนึ่งเนี่ยอีกรอบหนึ่งก็เป็น Inter Admission สองเนาะก็คือเป็นข้อเขียนอีกรอบหนึ่งแต่ว่านี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแนวข้อสอบมันแบบจะเหมือนกันกับรอบสองหรือเปล่าที่มันเป็นรอบข้อเขียน
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละมันเป็นเน้นเขียนไม่ใช่ port แหละรอบสามแต่ว่าการรับคนเนี่ยมันน้อยลงรับแค่ห้าคนเอง
อืม หืม
เออเครียดปะ
อันนี้คืออะไรเก็บตก
เออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหน้องที่จะแบบได้รอบสามนี่ก็ค่อนข้าง
รอบเก็บตก โอ้
strong ของเนี่ยเรียนติวเตอรัสที่เดียวเลย เป็นแบบเรียนเกี่ยวกับ port ตอนนั้นคือเก็บ
อืม
port อย่างเดียวเลย
จริงๆอ่ะเราอ่ะเปลี่ยนที่เรียนเยอะมากแบบเปลี่ยนเยอะจริงๆคืออย่าง
เออ
BAS ใช่ไหมเราก็จะไปสนใจแบบ
อืม
ไอ เอลส์ แล้วก็แบบ SAT เป็นหลักอะไรแบบนี้เราก็เรียนแบบ
อืม อืม
ไอ เอลส์ อย่างเงี้ยเราเรียนที่ AIMS British Council ใช่อันนี้คือไอ
อ๋อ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 
เอลส์ นะแล้วก็ SAT เนี่ยโหเราเราเรียนแบบ อี ดับเบิลยู พี Ignite on Demand
เห็นอย่างนี้ก็คือ SAT ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงเหมือนกัน
ถึงว่า <laughs> แสดง
สู้ใครได้บ้าง
แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าเบคกับ BAS เนี่ย SAT ไม่จำเป็นต้องถึงพันนะคะลูก
ใช่ ใช่ค่ะทุกคน
ไม่ต้องถึงพันนะลูก แค่โฟกัสอิงอย่างเดียวใช่ปะ SAT Eng อย่างเดียวเออ
ใช่ ใช่ใช่
อายว่ะไม่เคยบอกใคร
อายว่ะอาย
นี่อ่ะเริ่มตั้งแต่มห้าเทอมสองก็ประมาณปีครึ่ง ประมาณปีครึ่ง
อืม
เออ ปีครึ่งประมาณมห้าเทอมสอง
เข้าอันนี้เอมมี่เข้ารอบไหน
รอบแรกเลย รอบ port อ่ะเออใช่
อ๋อ
อันเนี้ยเข้ารอบ port
รอบแรกก็คือต้นปีถูกไหม
รอบแรกคือต้นปี ใช่ใช่ตั้งแต่ต้นปีอ่ะประมาณนี้ของพี่เอมกี่ปี
ก็จริงๆก็คล้ายๆกันเพราะว่าแบบตอนเราเราอะเนาะไปแลกเปลี่ยนมาตอนมสี่
อืม อืมได้เปลี่ยนด้วยอ่า
ใช่ก็เลยแบบเออเริ่มตั้งแต่ประมาณมห้าเทอมหนึ่งแต่ว่าหลัง midterm นั่นเอง
อืม ก็มาดูของ BEC กันก่อน BEC เนี่ยเริ่มจากปีหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวิชา TU ค่อนข้างแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็มีวิชาเอกเนี่ยมาประมาณ
อืม
สองสาม ตัว ในตอนเทอมสองประมาณ
อืม
สองสาม ตัวเนาะ
คล้ายๆกันแต่ว่าคืออย่างอย่าง
อ่า
BAS อะเขาจะแบ่งเป็นสองเทอมใช่ไหม
อืม
ก็คืออย่างเทอมหนึ่งกับเทอมหนึ่งเนี่ยจะเรียนวิชา TU ล้วนเลยซึ่งแบบเผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้เนาะวิชา
อืม
TU คือแบบทุกคนที่เข้ามทอ่ะจะต้องเรียนไม่ว่าจะคณะอะไรก็ตาม
อ๋อเออใช่ ปีสองของ BEC เนี่ยก็จะเป็นวิชา TU ไม่มีแล้วไม่มีเลย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการของวิชาหลักค่ะ วิชาหลักก็คือเอ่อเป็นของวิชาคณะเป็นตัว อี ดี ก็คือเป็นเกี่ยวกับเหมือนการเน้นทักษะภาษาอังกฤษ เช่นเอ่อ skill การเขียนการอ่านการพูดอะไรแบบนี้เนาะส่วนมากจะเป็นวิชาพวกแบบเน้นการปฏิบัติงานทางธุรกิจมากขึ้น เช่นบอกเอ่อพวกแบบ เอช อาร์ เอช อาร์ คือการเหมือนแบบจัดการทรัพยากรคน แล้วก็พวก โอ เอ็ม โอ เอ็ม จะเป็นแนวแนวแบบ operating management แบบดูว่าการจัดการถ้าสมมติเรามีธุรกิจเนี่ย เราจะต้อง run บริษัทยังไง
ปีสองเนี่ยก็จะแบบลงวิชาเอกและวิชาเอกก็คือ บี เอส เนาะก็คือซึ่งวิชาเอกอ่ะ
อืม
ก็จะแบบเป็นวิชาที่เกี่ยวกับพื้นฐานต่างๆแหละของสองประเทศก็คืออังกฤษกับอเมริกา
อืม อ่าอืม อืม
เพื่อนๆก็จะได้เรียนแบบว่าเออประวัติศาสตร์วรรณกรรมพื้นฐานหรือว่าแบบว่าศิลปะอะไรอย่างเงี้ยในแบบว่าสองประเทศของสองประเทศนี้มากขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีวิชาอื่นด้วยที่ไม่เกี่ยวกับสองประเทศอย่างเช่นวิชา
อืม
public speaking ก็คือแบบว่าวิชาเหมือนฝึกพูดในที่สาธารณะอะไรแบบเนี้ยฝึกโต้วาทีต่างๆ
อืม อืมอืมอืม
เท็ด Talk เบาๆเรียนอะไร
ถามว่าปีนี้เรียนอะไรเออ ก็เป็นการ เออเขาเรียกเน้นทักษะภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่มันก็จะเป็นเหมือนเป็น
อืม
feel แบบเวอร์ชันสองอะเป็นเหมือนแบบ skill up ขึ้นมาอีก แต่ว่าเรียนตัวเดิมแบบพวกพัฒนาการเขียนอะไรเงี้ย บวกกับวิชาที่มันเป็นแนวแนวแบบ finance account จะเริ่มเข้ามา คือมันไม่ได้ลึกนะ มันก็แค่พื้นฐาน คือจะถามว่าใครไม่ชอบเลขอะเรียนได้ไหมเรียนได้ เพราะเนี่ยผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วและไม่ตาย แต่ผ่านแบบไหนก็ผ่านแบบล่อแร่นิดหน่อย
ผ่านแบบผ่านนะคะ
ผ่านแบบผ่านนะคะลูกเข้าใจไหมผ่านนะลูกเออที่สำคัญก็คือปิดเทอมของปีสามที่จะขึ้นปีสี่มันจะมีการฝึกงานภาคฤดูร้อนก็คือช่วงมิถุนาถึงกรกฎาก็คือมีแค่สองเดือนฝึกงานเดือนดิเดือนเดียวใช่
อืม อืม
BEC require แค่เดือนเดียวใช่ในการฝึกงานช่วงช่วงจะขึ้นปีสี่อะไรประมาณนี้
อืม แบบว่าคล้ายๆกันก็คือลงลึกมากกว่าปีสองก็คือปีสองอะไรที่แบบอ่ะพื้นๆเกี่ยวกับสองประเทศใช่ไหมแบบอ่ะสมมติว่าเราเรียนประวัติศาสตร์อังกฤษมาแล้วอะไรแบบเนี้ยปีสามก็จะเป็นประวัติศาสตร์อังกฤษสองอะไรแบบเนี้ยเหมือนลึกเข้าไปอีกอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมีแบบว่าวิชาฝึกงานเหมือนกันซึ่ง
อ๋อ อืม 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 อืม
ข้อดีของ B ของ BAS เลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากไป work and travel นะคะก็คือใช้ work and travel ในการฝึกงานได้ได้
ไม่ได้หรอ
ก็คือฉันเนี่ยแหละก็คือแบบว่าเขาไปแบบว่าฝึกงานโดยการ
ไม่ได้หรอ อ๋อ
work เลย
ก็ว่าอยู่
ใช่ก็คือใครหางานที่ไทยไม่ได้อยากไป work ก็เชิญทางนี้
เออ ว่าทำไมฉันไม่ใช้อันนี้
ดีมากแบบว่าใช่ไม่บังคับ
เออเนาะ ปีสี่ของเราเรียนอะไรเป็นเน้นการสื่อสารโดยตรงเลย เช่นการสื่อสารด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเอ่อการสื่อสารเอ่อในเชิงธุรกิจเออเนี้ยจะตรงตัวเลยในเชิงธุรกิจต่างๆ หรือว่าการสื่อสารในเชิงแบบว่าการค้าขายนะคะ แล้วก็รวมถึงการเอ่อสอนในการเขียนการเอ่อเขียนอะไรนะค้นคว้าวิจัย เออใช่เพราะว่าจริงๆวิจัยอะค่อนข้างสำคัญมากเพราะเราต้องทำ thesis
จริงอ่ะมีเรื่องให้ช็อกอีกแล้ว
เออ อะไรอีกอะไรอีก
เพราะว่า BAS ไม่มี thesis จบ
ปังมากนี่ฉันฉันไม่น่าฉันไม่น่าจะเข้าเบรกเลยวะ
ไม่ต้องทำ มามาซิลไหม
ซื้อแล้วต้องซื้อแล้วล่ะ
ต้องซิลแหละเออก็คือวิชาปีสี่ก็คือเหมือนเรียนเลยอะเรียนแบบว่าจบตามโควต้าหน่วยกิตที่ทางคณะเขาแบบขอ
อืม โอ้
แค่นั้นก็จบได้เลยก็คือตามอะไรแบบนี้แต่ว่าใช่วิชาปีสี่ก็คือเหมือนแบบก็ประมาณเดียวกันซึ่งเป็นสิ่งที่อย่างหนึ่งคือเขาอาจจะไม่กำหนดวิชามาให้นะว่าเราอยากเรียนอะไร
อ๋อเลิศอ่ะ อืม ทำไมมันมันชิลมากเลยนะ
เออมันดูชิลเนาะ
อ๋อเลิศมากเลย ลืมบอกว่า BEC เนี่ยมันจะมีภาษาที่สามภาษาที่สามของ
อืม
BEC เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเพื่อนเอ่อนักเรียนเนี่ยสามารถเอ่อเรียนได้แค่ช่วงปีสองกับปีสามแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือจะมีช่วงซัมเมอร์ก่อนขึ้นปีหนึ่งอ่ะเขาจะแบบมีการสอนให้ว่าเออวิชาวิชาที่เราเลือกเนี่ยไอภาษาที่เราเลือกเนี่ยมันจะเป็นอะไรแล้วก็ปูพื้นฐานนิดหน่อยแล้ว BAS มีภาษาที่สามน่าจะมีแหละ
ก็คือใช่มีแต่ว่ามีแค่วิภาษาเดียวก็คือสเปนนั่นเองซึ่งจริงๆมันคือวิชาเสรีเป็นวิชาที่ถ้าใครไม่
อ๋อ อ่ามีภาษาเดียว อ๋อ อืมอืม
ไม่อยากจะเรียนก็ไม่เรียนก็ได้
อืม อ๋อ
แล้วก็ไปเลือกวิชาเสรีตัวอื่นก็ได้
อ๋อ
ใช่คือไม่บังคับว่านักศึกษาต้องเรียนภาษาที่สาม
สัญชาติของเบคก่อนละกันเบคเนี่ยเอ่ออาจารย์จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสามแบบก็คืออาจารย์เอ่อที่มาจากอเมริกา
ได้
แล้วก็อาจารย์ที่มาจากฟิลิปปินส์และก็เป็นเอ่ออาจารย์ไทย
อืม
บางวิชาเนี่ยจะเรียนกับครูไทย แต่ครูไทยเนี่ยก็จะพูดอิงนะเออแต่ก็จะมีบางวิชาที่แบบว่า
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาเกณฑ์อะไรมา ก็จะมีอาจารย์บางคนที่พูดภาษาไทย
คืออาจารย์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอาจารย์อังกฤษแท้ๆแบบส่งตรงมาเลย
อืม
แล้วก็อีกสี่สิบ
อืม
เป็นอาจารย์อเมริกา แบบว่าถึงอาจจะมีถึงที่พูดว่าเป็นอเมริกาก็คืออาจจะมีอาจารย์ไทยด้วย
อืมอืม
แต่เป็นอาจารย์ไทยที่จบหลักสูตรแบบการเป็นอาจารย์จากอเมริกาก็คือการเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นเหมือนชาวอเมริกันเลย
อ่าอืมอืม อืม
ทุกอย่างอะไรแบบนี้ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คืออย่างวิชา ที ยู ก็จะเป็นอาจารย์ที่แบบทางมหาวิทยาลัยหาให้ ก็จะเป็นแบบอาจารย์ไทย
อืมอืม
อาจารย์ฟิลิปปินส์อะไรแบบเนี้ยแล้วแต่เลย
ไทย อืมใช่ใช่เออใช่ใช่
ใช่แล้วก็มีอาจารย์ไทยเหมือนกันสำหรับบางวิชา
ที่เป็นของแบส
ในใช่ที่เป็นของ BAS แต่ว่าการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
อ๋อ อืมอืมงานส่วนใหญ่เป็น present บวกกับรายงาน คือเหมือนเวลาเราจะ present อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องส่งสไลด์ก่อน แล้วเราก็ส่งรายงานแนบไปด้วย เออ ถ้าไม่มีรายงานแนบก็อาจจะเป็นสคริปต์แนบอะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วแต่ว่าวิชานั้นเขา require อะไร แต่ว่าส่วนใหญ่ของเบคจะเป็นการ present นั่นเอง เพราะเราเน้นการสื่อสารในเชิงธุรกิจเนาะ
BAS ก็คือถ้าเอาส่วนใหญ่เลย ก็คือเขียน essay จ้ะ
อ่าเขียน essay ส่ง
เขียน essay เยอะมากก็คือคือไม่อยากให้ทุกคนท้อเลยแต่ว่าขอพูดความจริงว่าแบบว่าเทอมนึงอะเขียนเกินสิบเรื่อง essay
แรงมากเทอมเดียว
เขียนเยอะมากเขียนแบบ
เทอมเดียวนะคะ เทอมเดียว
ใช่ใช่อืม
แต่ว่าจริงๆกับเบคก็มีมีแบบว่าการเขียนเขียน
อืมอืมอืม
essay ส่งเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ present เนาะ อยากรู้ว่า
อืม
essay อะ
อืม
ส่วนใหญ่เขียนไม่ใช่ส่วนใหญ่ดีแบบมากที่สุดอะกี่คำเอาแบบ require ก็ได้ที่เขาแบบว่าของ minimum อะอาจารย์อะ
ประมาณคิดว่าประมาณหกถึงเจ็ดพันคำ
แม่เจ้าขนลุก <laughs> ขนลุกของจริง
ใช่คืออาจารย์แบบว่าขอให้เขียนแบบว่าเออแบบว่า x แบบขอให้อย่าเกินเจ็ดหน้านะในสามชั่วโมง
อย่าเกินเจ็ดนะ
ดิฉันขนลุกตาตามแล้วแบบอาจารย์หนูจะไม่เขียนได้ไงเจ็ดหน้าสามชั่วโมง
อย่าเกิน อย่าเกินเจ็ดหน้า oh my god
ใช่คือแบบว่าเหมือนสำหรับเขาก็แบบแค่เจ็ด หน้าเองอย่าเกินละกันอาจารย์จะทำยังไงให้ถึงก่อนเขียนเยอะมาก
my god จะบอกว่าตอนสอบเข้าอ่ะสามชั่วโมงแค่หน้าเดียวใช่ป่ะตอนสอบเข้าอ่ะ
ใช่ใช่ตอนสอบเข้าอ่ะคือแบบว่าคือเขาอ่ะไม่ได้บอกเลยนะว่าเราจะเจออะไรแบบนี้คิดว่าโอ้โหสอบเข้าก็คือหนักแล้วแต่เข้ามาคือแบบว่าเขียนล้วน
เออ เออ ตอนนี้กำลังสงสัยแล้วเราเรามาพูดแนะนำหรือว่ามาพูดให้เขา เหมือนเหมือนมาพูดให้แบบว่าทุกคนหนีไปหนีได้หนีไปอะไรอย่างงี้
ๆใช่แต่คือหมายถึงว่าถึงแม้มันจะเขียนเยอะแต่คือมันมันยังไม่ตายทุกคนคือแบบว่าใช่เขาอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้
เออ เอาไม่ไม่ตายยังอยู่ตรงนี้ค่ะยังจับต้องได้นะคะ ตรงนี้
ใช่ค่ะอืม
จะบอกว่าจริงๆกับเบคก็มี
อืม
ตอนแรกอ่ะก็กะว่าจะอวดแต่เจอเนี่ยช็อกอยู่แล้ว
ใช่แต่คือคือมันดูโหดจริงๆแหละซึ่งมันก็โหดจริง
เออเอออันเนี้ยเรียนเออเขียนมากสุดประมาณสามพันคำ
ๆอืม
สามพันคำก็คือขนลุกแล้วนะ ดูดิแม่งไม่มี impact เลยเจอหกพันคือแบบ
ใช่คืออันนั้นเป็นวิชาแบบเหมือนอ่าวิชานั้นคือ literature ไง
อืมอืม อ่ะใช่
อะไรแบบนี้วิชา literature คือต้องเหมือนเล่าเรื่องใหม่
ใช่ อืม อืมอีอย่างก็ไม่รู้
ทั้งแบบทั้งวรรณกรรมนั้นเลยว่าอาจารย์สอนอะไรใหม่อีกรอบนึงอะไรแบบเนี้ย
เออ เออเป็นบทไปงั้นแหละใดใดๆก็คือยังไม่ตายนะลูกยังไม่ตายยังอยู่
ใช่ค่ะยังรอด
<laughs> พี่เชื่อว่าทุกทุกวิชามันก็คือแบบ มันต้องมีอะไรหินหินของมันอะที่แบบเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้อะ
ใช่ มันอาจจะเป็นแค่ตัวเดียวในหกตัวที่เราต้องเรียนก็ได้อะไรแบบเนี้ยตัวอื่นก็อาจจะแค่สองหน้าอะไรแบบนี้แบบชิลๆเออชิล
อืมอืมใช่ใช่ ชิวๆเออใช่ ชิว
กล้าพูด
ชิว
ชิล
ค่าเทอมของเบคอยู่ประมาณห้าหมื่นถึงหกหมื่นประมาณนี้ไม่เกินต่อเทอมนะ ก็คือตกปีละแสนกว่าๆอืม ประมาณนั้นของแบส
ก็จริงๆเทอมหนึ่งเนี่ยจะแพงกว่าเทอมสองเนาะใช่ไหมเพราะว่าธรรมศาสตร์อะจะมีแบบว่าเหมือนค่าบำรุงต่างๆเข้ามาในเทอมหนึ่ง
อืมอืม เออ เออ
ซึ่งอันนี้ทุกคนต้องจ่ายแต่ว่าเฉลี่ยน่าจะคล้ายๆกันก็คือสี่หมื่นถึงหกถึงเจ็ดหมื่นขึ้นอยู่กับว่าเราลงเยอะแค่ไหน
อืม อ่า หน่วยกิตแค่ไหน
ยิ่งลงเยอะยิ่งแพงอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมตั้งแต่เทอมละไม่เกินห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นประมาณนั้นเนาะ
อืมอืมอืมใช่
range อยู่ประมาณนี้ของเบคกับแบส ก็ส่วนใหญ่เบคก็คิดว่าเหมือนกันแหละเบคกับบาสเนี่ยน่าจะเป็น feel แบบว่าเด็กกรุงเทพเยอะแล้วส่วนใหญ่
อืมใช่ใช่
ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยของเบคนะ จะมีเพื่อนที่แบบมาจากภาคใต้และอีสานบ้างเช่นแบบขอนแก่น
อืม
แล้วก็พวกเอ่อโคราช แล้วก็จะมีคนที่มาจากภาคใต้พวกแบบภูเก็ตหาดใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมีบ้างแต่ภาคเหนือไม่ค่อยมีเลย คิดว่าภาคเหนือน่าจะไปแนวแนวแบบมอชอ
อืมไม่ค่อยมี
เออก็เลยไม่ค่อยมาฝั่งนี้เท่าไหร่
คล้ายๆกันเลยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวกรุงเทพนั่นเองเพื่อนจากภาคใต้อะไรแบบเนี้ยเยอะแบบภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามาเป็นชุมชนเลยอะก็แบบเยอะประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม อืม มามาเป็นชุมชนเลย
ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าชุมชนแบบว่าพอรุ่นน้องมาเจอรุ่นพี่ปุ๊บทุกคนแบบ
อ่าแล้วก็ร้อยใหม่ร้อยใหม่
แบบแรงใช่โอ้โหฟังไม่รู้เรื่องเลยแบบ
เออเออ
เหมือนแบบเหมือนมาเจอเพื่อนที่นี่เลยใช่
อ๋อทำให้รู้ได้เหมือนกันนะว่าบางทีแบบสังคมของอินเตอร์มันไม่ได้แบบว่า
ใช่ใช่ใช่
หิ้วหลุยส์วิตตองตลอดเวลา no
ใช่อันนี้คือแบบบอกเพื่อนๆไปเลยเผื่อแบบใครแบบเห็นติดภาพลักษณ์นั้นว่าแบบเฮ้ยแค่คำว่าอินเตอร์อะ
ไม่มี เออเออ เออ เออใช่ใช่
ทุกคนจะต้องแบบหรูหราแน่นอนแบบโอ้โหคือจริงๆคือไม่เลยพวกเราแบบติดดินกันมากค่ะ
เออใช่ เออ เออแต่งตัว BEC เนอะส่วนใหญ่อ่าถ้าเป็นคนชิลๆเนอะก็จะเป็น feel แบบว่าเสื้อยืดกางเกงยีนหรือผู้หญิงก็จะมีเสื้อ crop บ้าง หรือว่าถ้าใครแต่งตัวหน่อยก็จะมีแบบพวกคาร์ดิแกนมามาห่มอะไรเงี้ย
ก็คล้ายๆกันเลยคือจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ตัวนักศึกษาเลยหรืออยากใส่ชุดนักศึกษาก็ได้คือเราจะใส่อะไรก็ได้เลยอยู่ที่ความสะดวกสบายเลยเกาะอกสายเดี่ยวขาสั้นชุดนอนใส่ได้หมดเลย
อืม โอ้ยเลิศว่ะ
ไม่มีใครว่าอะไรเลยแบบคีบแตะไปได้อะไรแบบเนี้ย
เออเลิศ อ๋ออันนี้คีบแตะได้ไหมก็ไม่ควรไม่ควรคีบแตะแบบช้างดาวอย่างเงี้ยไม่ควรแต่ถ้าแบบเขาเรียกนะ
เออ อืม
flip flop หรือว่าแบบเขาเรียกอะไรวะที่มันเป็นเพชรเพชรอะ
โปสเตอร์
เออ holster
อืม
บอกแล้ว
งง
ก็คือ holster นั่นแหละเอออะไรเงี้ยใส่ได้ส่วนใหญ่ใช้ iPad เพราะว่าคือจริงๆอ่ะตอนที่แบบไปเรียน onsite อ่ะเขาก็ยังมีบางวิชาที่แบบว่าแจกเหมือนแจกหนังสือเล่มหนึ่งให้ทุกให้ทุกคนไปแบบซีล็อกหรือว่าบางวิชาอาจจะแบบไม่อยากให้นักเรียนไปแบบอะไรเรื่องลิขสิทธิ์เขามากก็ให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
หนังสือ ใช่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  อืม หรือว่าอยากปริ้น
เออ
อยากปริ้นออกมาก็ได้แต่คือคืออย่าง BAS อย่างเงี้ยคือมันปริ้นไม่ไหวอ่ะมันปริ้นวรรณกรรมทั้งเล่มไม่ไหว
อืม อืม จะบอกว่า
ใช่
<laughs> จะเออเข้าใจคือจะบอกว่าตอนแรกอะปีหนึ่งปีหนึ่งเข้ามาเป็นคน
เออ อืม
bias การใช้ iPad มา รู้สึกว่า iPad อะซื้อมาทำไม มีโน้ตบุ๊กก็มีอยู่แล้ว
อืม
โทรศัพท์ก็มีอยู่แล้วใช้ iPad ทำไมวะเปลืองปริ้นก็ได้ปริ้นได้แค่เทอมเดียวค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันมันหนามากแล้วก็แบบมานั่งเป็นสไลด์แบบเป็นกล่องเล็กๆอะที่มันเป็นกล่องเล็กๆแล้วนั่งจดทีละสไลด์มันก็แบบไม่ใช่แล้วอะคือก็ต้องไปแบบแม่ขอนะ <laughs> ไม่ได้แล้วล่ะแม่ก็แบบเออซื้อเถอะใช่
ไม่ไหว ใช่ อืมอืมอืม ใช่ ขอเหอะ ไม่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้แบบว่าเผื่ออีกแล้วกันเพราะด้วยความแบบจะเขียน essay เยอะเนาะแล้วก็เหมือนแบบช่วงนี้อาจจะเรียนออนไลน์หรือว่าในอนาคตอาจจะไม่เรียนออนไลน์ก็ตามอย่างเงี้ย
อืม อืม
iPad มันก็อาจจะยังเมื่อยอยู่อาจจะต้องมีคีย์บอร์ด
อืมอืม เออมีที่บอก
หรือว่าแบบโน้ตบุ๊กที่ใช้ในการเขียน essay เพิ่งมีโน้ตบุ๊กเลยตอนปีสามเพราะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วคือแบบว่า
ใช่ไหม อืมอืม
iPad ไม่พอจริงๆอะไรแบบนี้
อืมอืมอืมเผื่อใครยังไม่รู้เนอะเบคเนี่ยอยู่รังสิตนะคะแต่ไม่รู้ว่าปีหน้าอาจจะย้ายไปหรือว่าอาจจะอีกสองปีคือเหมือนเขาบอกว่า
อืม อ๋อใช่ได้ข่าวได้ข่าวเหมือนกัน
ใช่ปะ เออเขาเหมือนบอกว่าแบบแบบเหมือนเบคอะอีกรอให้รุ่นเนี้ยจบก็คือแบบปีสี่อีกสองปีอะเออแล้วเขาก็จะย้ายถ้าพูดถึงรังสิตเนาะก็จะมีที่เที่ยวอย่างที่ทุกคนรู้แหละก็คือฟิวเจอร์ใช่ไหมมีห้างเดียวห้างหนึ่งเดียวในใจก็คือฟิวเจอร์ดรีมเวิลด์ค่ะถ้าอยากตื้นหน่อยก้ำกึ่งก้ำกึ่งคืออยู่ข้างมหาลัยเลย
เอา ก็คือ อืม อืม ดังมากดังมาจนถึงท่าพระจันทร์
ดังมาก ดังมากเรื่องอะไรคะคลัสเตอร์
คลัสเตอร์ย่านย่านรังสิต
คลัสเตอร์ใหญ่มาก คือถ้าอยากไปไกลๆอยุธยาเลยลูกเนาะอยู่ข้างๆเลยรังสิตใกล้อยุธยามาก
อืม อืม
ถ้าแบบว่าเบื่ออยากโดดเรียนก็ไปอยุธยากินกุ้งแม่น้ำ
ก็คือแนะนำให้โดดเรียนแล้วค่ะล่าสุด
แนะนำให้โดดเรียนแล้วค่ะ
นอ BAS เนี่ยก็อยู่ท่าพระจันทร์นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วท่าพระจันทร์อะแทบไม่มีอะไรเลยในถ้าเกิดพูดถึงตัวท่าพระจันทร์
อืม มีแม่น้ำ
มีแค่นั้น มีแค่นั้นจริงๆ
<laughs> มีแค่นั้น มีแค่นั้นเลย
โอ้ ถ้าเกิดแบบอยากไปเจอแบบชุมชนชาวท่าพระจันทร์จริงๆเนี่ยจะต้องไปแถวปิ่นเกล้า
อืม อ่า
ใช่ซึ่งปิ่นเกล้าก็จะมีเหมือนแบบเซ็นทรัลปิ่นเกล้าพวกตลาดอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็จะเป็นชุมชนของนักศึกษาจริงๆถึงแถวมหาลัยอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยค่ะที่จอดรถก็ไม่ให้มี
อืม อืม ไม่มีที่จอดรถด้วย เห็นไหมล่ะโหดร้ายโหดร้าย
ไม่มีอะไรเลยอันนี้คือแบบความน่าน้อยใจของชาวท่าพระจันทร์นิดนึง
เออ คือแต่ว่าจริงๆอะน้องๆก็ชอบคิดเนาะว่าแบบเออถ้าไปท่าพระเออท่าพระจันทร์เรียนท่าพระจันทร์เรียนเสร็จก็เดี๋ยวไปท่ามหาราชมันก็มีแหล่งช้อปปิ้งอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่ว่าพอมาได้เรียนแล้วจริงๆอะคือมันใกล้เกินไปทุกคน
เป็นไง เออ ใกล้เกินไป ใกล้เกินไปมองไม่เห็น
คือถ้ามหาราชเนี่ยแทบแทบไม่ไปเลยจริงๆนอกจากแบบเออไปกินข้าวหรือว่าแบบอะไรแบบเนี้ยก็คือน้อยมาก
ไม่ไม่ไปเลย เออ
ส่วนใหญ่ก็มาเรียนแล้วก็แบบกลับไปแถวปิ่นเกล้าอะไรเงี้ยจะมีอะไรมากกว่า
เออ อืม เออหอพักของเบคนะคะ ก็ที่จะแนะนำวันนี้เนาะคือใดๆต้องบอกก่อนว่ามี่ยังไม่ใช่เด็กหอเนาะเป็นเด็กเด็กเขาเรียกเด็กบ้าน เด็กกลับบ้านขับรถกลับขับรถไปเองเนาะหอพักที่อยากจะแนะนำเนาะคือไปถามเพื่อนๆมามีอยู่สองที่ที่แบบดีก็คืออย่างแรกคือหอเฮาส์เนี่ยเคยไปเคยไปไปหอเพื่อนที่เฮาส์มาแล้วคือดี
อืม อืม
รู้สึกว่าสวัสดิการนะดีมาก ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำคือสะอาดอะรู้สึกว่าน่าใช้ แล้วก็ไป ถามเรื่องค่าเช่ามาเนาะต่อเดือนเนาะก็จะประมาณ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย ประมาณนั้นแล้วแต่ห้องแหละว่าจะเป็นห้องใหญ่ห้องเดี่ยวหรืออะไรยังไง อันนี้คือแล้วแต่ว่าแอคคอมพาร์คแอคคอมพาร์คเนี่ยจะเป็นแบบตึกสีขาวเลย ตรงข้ามกับมหาลัย
อืม
เดินเดินข้ามสะพานลอยมาก็ได้ หรือว่าจะขับเอ่อขับรถก็ได้แบบกลับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ อันนี้ก็คือเคยไปดูอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง หกพันเก้าร้อย แล้วแต่ห้องเหมือนกันเหมือนกับเฮาส์เลย อันนี้ก็คือแนะนำสองที่นั่นเอง ถ้าใครอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูเนาะ เพราะว่าราคาจริงๆมันไม่ค่อยนิ่งหรอกพวกหอพักแล้วแต่
อืม
season ด้วย แล้วแต่คนปล่อยด้วยว่ายังไง
คือจริงๆส่วนใหญ่ชาวท่าพระจันทร์น่ะก็ถ้าเกิดบ้านอยู่ในเมืองอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนแบบว่าใช่ส่วนใหญ่จะแบบไปกลับบ้านมากกว่าแต่ว่าสำหรับแบบ
อืม อืมอืมจะขับรถมากกว่า อืมอืม
ใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดจริงๆหรือว่าแบบอยากอยู่หอจริงๆส่วนใหญ่เราจะไม่ได้อยู่เป็นหอเท่าไหร่คือมีนะมีหอแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่เป็นเหมือนแบบคอนโดแบบไอดีโอลุมพินีพาร์คอะไรแบบนี้มากกว่าพลัมคอนโดซึ่งมันจะมีแบบเยอะมากจริงๆคืออันเนี้ยแบบว่าทุกคนอาจจะต้องไปหาว่า
อืม อืม อ๋อ คอนโดเลย อ๋อ อืมอืม อืม อืม search ราคาเลย
preference ว่าแบบเอออยากได้ประมาณไหนแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเหมือนเหมือนสัญญาเช่าอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องอยู่แบบ
อืมอืม อืมอืมอืม
ปีนึงนะอะไรแบบเนี้ยต้องจ่ายเท่านี้อะไรแบบนี้
อืมอืม เออใช่ลืมพูดไปว่าเมื่อกี้ที่พูดไอ้เจ็ดพันหกพันนี่คือต่อเดือนนะคือถ้าถ้าปกติเวลาซื้อมันจะเป็นต่อปีใช่ปะปีหนึ่งก็จะแพงหน่อยแต่ว่าถ้ามาคลากันต่อเดือนมันจะถูกกว่านี้
อืม อืมอืมอืม อืม
คือถ้าประจำส่วนใหญ่จะเป็นคอนโด
ใช่อยู่เป็นคอนโด
แต่ว่าถ้าถ้าของรังสิตเนี่ยก็จะมีหอแบบจริงจังมากแต่จริงๆแถวนั้นอะหอแม่มากกว่าสามสิบที่แน่นอน เออ
เชื่อ
ใช่เพราะว่ารังสิตมัน
เยอะจริงเขาเป็นประเทศ
เออเป็นประเทศรังสิตนะคะ ก็คือใครๆถ้าใครจะมาอยู่ก็คือมาลองดูได้ว่าแบบมีที่ไหนที่แบบตรงใจเราได้เจอกันบ้างไหม
จริง อืม นั่นสิเราเราอ่ะเพิ่งมาเจอกันปีสาม เราเราจะได้เจอกันไหมแล้วเป็นเพราะอีกไหนด้วยนะ
เออแล้วเป็นเพราะข้างนอกด้วยนะไม่ใช่ข้างในนี่ว่าเจอแหละแต่ว่าเจอน้อยเจอมากสุดคือตอนปีหนึ่งคือตอนที่ทำกิจกรรมพวกแบบสืบสานตำนานศิลป์ปะใช่พวกแบบอืม
เออไม่ใช่เพราะธรรมศาสตร์ อืม คิดว่าจะต้องเป็นกิจกรรมปีหนึ่งแบบพวกรับน้องอะไรเพราะว่าเราอยู่คณะเดียวกันไงแต่ว่าแค่คนละเอกก็เลยทำให้แบบว่าอาจจะเจอกันได้แต่พูดถึงการเรียนด้วยความที่แคมปัสเราก็คนละที่แล้วอะ
อืมปีหนึ่งอ่ะเออ เออใช่ ใช่ใช่ เออ ใช่รังสิตเนอะ
ก็น่าจะไม่เจอ
เออควรจะทำความรู้จักกันตั้งแต่แบบปีหนึ่งตอนที่แบบมีแบบสืบสานตำนานศิลป์งานรับน้องแฟชั่นไนท์อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำไป
ใช่ ใช่แบบเขาจะมีแบบโต๊ะหรือเขาเรียกว่าอะไรใช่ไหม
เออโต๊ะก็หลักๆอ่ะนี่รู้สึกว่าเหมือนกัน
อ่ะเหมือนทำอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้ภาษา
เออ
ต่างๆใช่
จริงๆภาษามันไปได้กว้างมาก ไม่ว่าจะแบบนักล่ามล่ามล่ามนักแปล
ตาม ใช่ ล่ามนักแปลทำงานแบบตามสถานทูตแบบว่าองค์กรระหว่างประเทศหรือว่าแบบองค์กรในไทยแบบทำข้าราชการอะไรแบบนี้ก็ได้หรือแอร์อะไรแบบเนี้ย
อืมสถานทูต อืมอืม อืม เออแอร์พวกแอร์แอร์โฮสเตสอะไรอย่างงี้เป็นแอร์เป็นแอร์หรือเปล่า
รุ่นพี่เป็นแอร์เยอะมาก ใช่ เป็นแอร์ <laughs> ป้ายแอร์พอดีเลยค่ะตรงนี้
<laughs> เป็นแอร์เลยค่ะก็ BEC เนี่ยก็จะมีพวกแบบว่าผู้จัดการบ้างอะไรเงี้ย เอช อาร์ Manager พวกแบบคือด้านที่เราเรียนมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยเพราะเรามีพื้นฐานเนาะเวลาเราไปสัมภาษณ์เราก็สามารถพูดได้ว่าแบบเออเราเรียนตัวนี้มา BAS ก็น่าจะเป็นผู้จัดการได้
คิดว่าจริงๆ ถ้าเกิดแบบใครอยากทำอ่ะ
อืม
เราไปได้ไกลมากเลยแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบมีความรู้มากแบบขนาดนั้นแต่ถามว่าความเป็นไปได้เป็นได้ไหมทุกคนเป็นได้หมดแหละแต่ว่าแบบเราอาจจะต้องเหนื่อยกว่านิดนึงในการหาข้อมูลหรืออะไรแบบนี้ที่
ใช่ อืมอืม ใช่ อืม อืมต้องเรียนรู้อีกทีอะไรเงี้ย่แต่ว่า
ใช
BEC เนี่ยก็จะแบบมีมีแบบเขาเรียกอะไรนะความรู้มาให้อยู่แล้วตอนเราเรียนอะไรแบบนี้
อืม หรือว่าธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยก็ได้
อืม ใช่อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือธุร่กิจส่วนตัวไม่จำเป็นต้องรอจบตอนนี้ก็เชื่อว่าทาง
ใช อืมอืม
BEC ทาง BAS เนี่ยมันก็น่าจะมีเราอ่ะก็มีเพื่อนหลายคนที่แบบว่าเปิดร้านใน ไอ จี แล้วก็รุ่ง
อืมใช่เหมือนกัน
ใช่ปะเออเดี๋ยวแปะไว้ให้เผื่อใครแบบอยากจะแบบอุดหนุนเอออันนี้ก็คือเป็นของเด็ก BAS กับเด็ก
support <laughs> ขายของ
BEC ขายของนะคะแล้วก็ขายดีด้วยตรงตามสไตล์วัยรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อผ้าต่างๆได้หมดเลยสีส้มเออเพราะว่าเราเป็นคณะเดียวกันได้ๆคือไม่ใช่คณะเดียวกันเฮ้ยคณะเดียวกันเออ
ค่ะ ส้ม เหมือนกัน ใช่ คณะเดียวกันแต่คนละเอก
เออคนละเอกคนละสาขามันก็เลยได้เป็นสีส้มจบไปแล้วรับที่ไหนและจบไปได้รับปีไหน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะ อันนี้เศร้าอ่ะทำไมอันนี้เศร้าอ่ะ
<laughs> จะได้รับปีไหนแต่ว่า
เออ
ไอ้ที่เศร้าที่สุดไม่ใช่อะไรเศร้าที่สุดคือจะจบไหมนั่นเอง <laughs> จะได้จบไหมตอนนี้
นั่นเองใช่ ทุกวันเนี้ยก็เครียดอยู่ว่าฉันจะจบไหม
กูเครียดอยู่ ท่าพระจันทร์เออแม้ว่าเนี่ยรังสิตก็ไปอยู่ท่าพระจันทร์นี่
ท่าพระจันทร์ ใช่ เหมือนรังสิตมารับท่าพระจันทร์หมดเลยปะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ ใช่คือต้องไปรวมกันที่ท่าพระจันทร์ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าท่าพระจันทร์มันเล็กกว่า
อืมอืมอืม ใช่
แล้วเราไปเบียดกันทำไม
ไม่รู้
ที่จอดรถก็ไม่มีนะคะ เวลารับทีก็คือไม่ต้องเข้าไปตรงนั้นเลยปีปีที่เราจะได้รับก็คือปกติเนาะเอาตามปกติก่อนก็คือเราเราจะได้รับหลังจากเขาเรียกอะไรนะหลังจากจบไปปีหนึ่ง
อืม ใช่ใช่
สมมติเราจบปีหน้าปีต่อไปถึงจะได้รับ
ใช่
อืมเว้นไปปีหนึ่งทำงานก่อนก็จบไปแล้วนะคะกับทุกอย่างเลยบอกหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงทุกอย่างพูดเลยว่าไม่มีเฟกใด
ใช่ จริง คืออะไรที่เป็นแบบเราพูดตามจริงทุกอย่าง
เผา เออเผาทุกอย่างบอกไปหมดแล้วแหละ ถ้ายังมีเหตุเออเขาเรียกอะไรนะ มีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมเนี่ย สามารถติดต่อ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลย
หรือว่าอยากมี อีพี
อืม
สอง
เออมี
อ่ะ
อีพีสอง
ส่งคำถามกันเข้ามา
เออ อาจจะแบบตอนเรียนจบแล้วเป็นยังไง
อ่า เอออ่ะ
ล่าสุดทำอะไรอยู่
โฆษณาอีกแล้ว โฆษณาตัวเอง
ล่าสุดคือเรียนไม่จบค่ะ <laughs> ก็คือยังไม่จบอยู่อย่างนั้นถ้าใครรู้สึกว่าแบบยังไม่กระจ่างพอก็ทัก
โอ้ยอย่าสิเดี๋ยว
ดี เอ็ม มาใน ไอ จี ที่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพยายามตอบให้นะคะพี
ใช่
เอ็ม ของเราจะไป Work and Travel ในเดือนหน้าแล้ว
ฝากช่องเลยได้ไหมคะ
ฝากช่องได้เลย อ่ะไหนบอกซิช่องอะไร
<laughs> อ่ะ ฝากช่องไว้ก่อนนะคะ ชื่อว่า เอส ที เอ็น เอ็ม นะคะก็เผื่อ
อืม
เผื่อจะมีคลิปขึ้นมาจริงๆก็ได้
เผื่อ เออเออเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
อ่าเออ
Work and Travel เนี่ย มัน มันช่วยเรื่องแบบจริงๆหรือเปล่าเนาะ ว่ามัน
อ่ะ
มันผ่านจริงๆหรือเปล่า แล้วต้องทำงานยังไง
ใช่
ทำงานอะไรเนาะ ใดๆหวังว่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
<laughs> ได้ค่ะ
บ๊ายบาย ชอบ ชอบกล้องแหละดูออก